ห้า ขั้นตอนที่ทำให้คุณเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วทำให้แบรนด์ปังแบบคูณสิบตัวตนแบรนด์ต้องชัดเจน
หนึ่ง แบรนด์ที่ดีต้องมีเอกลักษณ์
ที่สอง การสร้างคอนเทนต์ให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย อันนี้ต้องบอกว่าเป็นหัวใจเลยทุกคน สื่อให้ลูกค้าที่จะเป็น loyalty ของแบรนด์เรา
สามค่ะ
คิดคอนเทนต์แล้วอย่าลืมศึกษาแต่ละแพลตฟอร์มด้วยนะคะ ในการที่เราจะลงคอนเทนต์แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ย เราต้องรู้จักแพลตฟอร์มนั้นๆ ตรงนี้ก็จะตอบโจทย์ให้ลูกค้าแล้วก็ตรงกลุ่มเป้าหมายเราอีกข้อที่สี่
ด้วย
ควบคุมคอนเทนต์ให้เป็นไปตามมาตรฐานตัวตนของแบรนด์ด้วยนะคะสร้างบรรทัดฐาน
ที่
mood and tone ให้เข้ากับตัวตนของแบรนด์มากยิ่งขึ้น
สุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้า นอกจากจะโด่งดังแล้วนะคะ คุณต้องมีคุณธรรมด้วย ต่อให้คุณดังแค่ไหน แต่คุณไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า นั่นก็แปลว่าธุรกิจของคุณอาจจะไม่ยั่งยืนด้วยสำหรับใครนะคะ
ก็ได้
ที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ อย่าลืมนะคะ ทริคเล็กๆเนาะที่ Amarin Pharma ให้ข้อคิดไปนะ ลองเอาไปปรับในการสร้างแบรนด์ของคุณได้เลยค่ะ แขกไปแล้ว บ๊ายบาย